สาม
นะลูกคือว่าสาม
เดี๋ยวจะว่าไป
หึเอามากินผัดกะเพราหน่อยบ่ซินกินบ่
คือเอาคำใหญ่เด้อ
เท่าไรผัดกะเพราหน่อย
จากแล้วรวมกันหมดเลย
จ่ายรวมแล้วบ่
อืม
วะ
ยำกินยำกินตัวจะไปอิ่มได้เว้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าพี่น้องเลขนะถือกันบ่
เออเนาะจะบอกอยู่เฮ้ย
อ้าวคนบอกว่ามันอยู่ทางหน้าเลย สองศูนย์สี่ห้องนะมันก็ออกศูนย์สองแต่ว่ามันบ่ได้ออกศูนย์สี่ก็
ว่าก็
กินดีๆเนี่ยกว่า
มันก็ออกสองตัวนี่มันก็ออก สองศูนย์เนาะ
อืม
มันเผ็ดบักหลากินบ่ได้กินละค่ายของเก่าฮะ
กินตัวนี้กินตัวนี้เอออยากกินข้าวซื่อๆเอากินข้าวกินข้าว อืม
ชื่อปิ้งไก่ใช่ปะ
กินกับลุงกี้เลย ในตู้เย็นมันไข่เอา
อืมมันเอาไปเมียนบ่
เอาไปแล้วเมียนจองไว้ให้มิ้นกินลูก
ลุงใครเอาหนึ่งบ่ เราซื้อมา
ไปกินได้ไหม
ไม่ได้ประสั่งพอซินซื้อมาให้
เอา ต้องประช่างอย่างนั้นจ้ะ ผัดกะเพรามันก็เผ็ดว้าตัวพอสั่งข้าวผัดเนาะ มันยังบ่เผ็ด เอาไปตายแน่ ตายแน่ตายแน่มีกระปิงเลย ส่งให้แน่ มากินได้ไหมหน่อย
กินล้างอาหารมันบ่ยานะเบ่
ก่อนอาหารอันหนึ่ง ล้างอาหารโอ้ยขอเบิ่งแล้วยาต้านเชื้อยาอันอิหยัง ฆ่าเชื้อบ่ ตัวแพงสีเขียวน่ะเด้ ยาฆ่าเชื้อบ่หรือยาต้านเชื้อ
อ้าวกระเพาะติดเชื้อ
เออยานั่นแล้วมันบ่แม่นยาอย่างนี้ กับตัวนึงเราให้ตัวนึงอีกอะ คันมีอาการเป็นไข้ หรือว่าเจ็บจังให้กินคันบ่เป็นหยังก็บ่ให้กินเอาไว้
อืม คันเบิดแล้วเขาเจ้าให้ไปยื่นเอาบ่คือว่าจังได
บ่แล้วมันก็เศร้าแล้วเนาะ มันสิไปยืน
บ่ได้ย้านว่ากินยาจักอาทิตย์สองอาทิตย์
บ่
ประมาณนี้ย้านว่าหมอแบบหมอบอกแบบนี้นะ
บ่ได้บอก บ่
มีแต่เพิ่นว่ากินเบิดแล้วก็อันนั้นบ่
กินแล้วก็เศร้า น่าลอย
ก็เซาแต่ว่าเนาะเขาเจ้าจังว่าส่งมาเนาะ
สิไปยืนเอา โอ้ มันก็เศร้า
เพิ่นอัน
ตัวก็อย่าทุ่มก็ที่เอ้ยสิกินนะ
ห่วยเนาะ เว้าผัวแชตมาว่าเฮ้ยเฮ้ยข้อยถามหมอว่าหมอใส่ยาเจ็ดมื้อพู้นแหละป๊าดโธ่
มาตอนแรกเลยว่าเขาเจ้าไปตรวจอาการแล้วมันดีขึ้นดีขึ้น
แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะแต่ละคาบว่าซั่นซะ
เออ เออ
บ่แม่นแต่ละมื้อดอกเพอเขาเจ้าใส่ยามื้อหนึ่งจักเทื่อ
สามเทื่อ
มื้อหนึ่งสามเวลา
เช้าเที่ยงแล้ว
บัดนี้เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ตรวจคุเทื่อบ่ ที่อันนั้นน่ะ
ตัวตัวตัว
อืม เขาเจ้าก็สิเบิ่งอาการแหละว่า
ไปใส่บ้าน
เทื่อนี้อาการขึ้นส่ำนี้
ไปทางไหนวะนะ อิ่มแล้ว
อิ่ม อู้ยหมาก็หลายหลาย
อิ่มแล้วสิไปใส่เดี๋ยวนี้ มาเด้อมาเด้อปักไผ่เด้อเด้อ
ปลักไผ่ได้ละอย่าไปใกล้
มามา
นั่นแหละเขาว่าอะไรดื้อนะ
เอ้ยกินหมดแล้วได้
มาสิกัดมือบ่ทันบ่เห็นบ่ว่านี่มันจะกัดมือนะ
มามามา
มา
พี่น้าบอกพ่อ
เอออิ่มก็มานั่งอยู่
บอกพ่อไอ้ไม้กัน
พอพอพอ
อุ้ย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 อย่าเฮ็ด
น้อย
อย่าเฮ็ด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 
กูเจ็บกูก็ตีขึ้นนั่นแหละ
มานั่งอยู่กับพ่อนี่ลูกอย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปเฮ็ดมัน
มันแตกได้นะนั่นทอน
มันสิแตกของลุงมันสิแตกลุง มามานั่งกับพ่อนี่มา บอกเอาได้อิ่มเลยตัวบ่า
เมียนให้เอื้อยกินแน่ลูก
น่ะ ใช่ว่าอิ่มเลย
อ้าวผัดเอาหลาย
อิ่มพอเห็นก็เอาตัวใหญ่ ว่าเราว่าอิ่มแล้วเนาะเออ
มากินแน่ลูก
อ้าว กินดี
รอแล้วบ่บางงาหิม หัว เออแม่พอก่อนลูกมาทันเบิดให้พอกินก่อนหัวผัวส่งมาบอกว่าเจ็ดมื้อหัว
อุ้ย มาขอกินมา
ตกใจ
ตกใจเลยน้อยเนาะมันเกินเนาะ
เอ้ยมิ้น
ปกติก็สองมื้อสามมื้อเด้เขาเจ้าใส่ยา
กินน้ำหำนะขอบใจเด้อ
ทนไข้
กินหมดแล้วได้ บ่ของหำมีเลย
ตอน ตอนไปแกงกอกมีแต่เมียแล่น
กินมดนะ
ส่งนั่นส่งนี่ป้อนยาเอาเลือดไปกอดไปกวด
ตอนนี้ น้องน้องว่า มดนะ เบิดกัน
อันนี้มื้อแรก
มด
ลุงมินเนาะเป็นปิ่น <laughs> บ่ายสามเลยจากได้ลงมากินข้าวสั่นมันยวมใส่ยวมใส่
อะไรนะ
อืม ผู้อยู่ทางลุ่มก็หิวคือกันนะผู้อยู่ทางลุ่มก็สองโมงยังได้กินน่ะกะ
มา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 
เธอออกไปซื้อนะมาปักไผ่นะน้อย พอไล่เอาหน้ามานะพอ
เอ๊ะเป็นไรเสียดำ ได้ยังหู
จ้ะหลายหูเติบอย่าปากเด้อ
เอาไปลงไปลง
รถเฮาเด้
อาโก
เออ ไปลงสตอรี่
เนาะสมอสำคัญเลยเนาะกับอีน้อยตอนนั้นเนาะ
อืม
มันถ่ายรูปนำกัน
อย่าไปอ่ะจะไปเหี่ยวนะ
โอ้ย กิน เนื้อจักปีกมานี่ จีนหมูแน่ลุงกีซื้อมามื้อเช้า ขึ้นเมื่อใส่ข้าวบูชาบ่เห็นเนาะลุงกีขึ้นเมื่อไวแท้มื้อนี้ว่ะ อีแท้มันไปตลาดซื้อของกินมาสู่มาสู่ร้าน
มาลูกมา เอามาไว้ของลุงมันปีมา เอาไว้
ไอ้ดามาไปเมียนแม่น้ำยาล้างนี่มึงเอาอะไรใส่
เอาล้างไปแล้ว
เอาไปเก็บไปเก็บ
หมองเก้าแล้วเอาไปเลยละ
มองเก้ามองใด
เสมากันสนั่นเนาะเอาเอาเอาลูกก่อน
เก้าดี
โอ้ยปูสาดกันมาปูอยู่นี่พอกันเอาออกนี่เฮ้ย
อย่าคายลงนี่เด้อกินได้อย่าคาย
อย่า
ก็สดกินนี่ดิเฮ้ย
กินดีๆกินโลดกินโลด
กินยังสะสมเจ้ามากินยังสะปลากระจังยังกิน
ก็ลุงก็ตำแบบเจ้านะกับ ต้มกระดูกหมูแล้วก็ต้มเครื่องในต้มแซ่บเครื่องในเท่านั้นแหละ
มาโตไป คือไปยืน อยู่ ไปยังมันจังขับเมีย
นั่งลุกนั่งลุกเพราะว่าเจ็บเอว
อ่า
ได้เลยจ่อเข้าไปที่นี่
พี่
จะไปเห็นยังอีก
เอาแม่น อืมดูสิ บริครับอยู่เอากับมีเฮง
กระเจเด้สะ
เฮ้ยอย่าพาคนไปยืนนะซิ พาคนไปยืนตรงประตูเลย เดี๋ยวมันบ่ามังใหม่ค่ะ ดึงไปสายยางนะสู้ดึงไป
เข้ามาเข้ามา สี
เศร้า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 ไปหาล่างกูเปลืองน่ะ ล่างก็ไปต้นขี้ต้มนะปักไผ่ปักไผ่ แล้วแล้วทอด กินไว้ลูกแล้วก็กู้สารได้นี่นะมันหมองทางยาง กี่ขันเย็นนะ
ใช้ใช้ปลูกหินละปลูกเลย
อ้าว ปสิว่า
เออไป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 บอกแม่ดูลิงมันเห็นอะไร ลิงมันเห็นอะไรลูก
เนี่ยลูก
กำลังอยากสอนแม่
เป็นเป็นเห็นยัง มันเห็นยังดำ
ลิงมันเห็นอะไรลูกลิงมันเห็นอะไร
บีมแตกเลย
ลิงมันเห็นอะไรลูก
เห็นนิ่งอยู่ใส่
เอาเขา ขายยาขาย ทีนี้
ไอ้ดำเป็นลิง
ลิงมันเห็นอะไรลูก
เห็นได้แล้วเห็นได้ซ้อนเห็นได้แล้ว
เห็นดีก่อน
พอพอพอปักไผ่ลุง โอ้ย ยังมาแล้วมาลุง
ไปสาย
ยิ้มแล้ว เอาสาดไปสั่นลูกแล้วก็กู้สาดไว้
ไอ้อุ้มมา
อุ้มแม่อุ้มแม่
โอ้โห
โอ้ย
เอาลงนะเหรอ แม่ออกให้เร็วเร็วเร็ว
ยังคาแขน
ข้าเขียวนะ
เอาออกให้พ่อ
เออ
กูล้างรถเด้อเด้
ไอ้ดำดึงไปสายยางนะดึงไปเมียนผูมันตันนะฮะนะ
ล่าง
บ่ได้
ดำล่างโดยบลอกเธอคือ
บ่ได้ใส่แล้วหนึ่งก็ได้แล้วหนึ่ง
บอกซื่อ
โอ้ยหามือเนี่ยล่ะเอ้ย
ดำล่างโดยบลอก
ไผบอกมึงไปอยู่เวียงดน กูบ่ได้ใส่มึงตั้งหกเดือนพู กูบ่ได้ใส่มึงตอนงาน งานบุญนำแม่ใหญ่พ่อใหญ่ได้ดำกูใส่ตอนนี้
ๆหมอบ่ได้มาเลยเนาะ
บ่แล้วมันบ่ลงมา
ตอนงานพอตอนงานพอถามไปข่าวกับบ่ได้ใส่งาน
เออใส่ตอนนี้เนี่ย
เออต้องบ่ได้ลงมาเลยเนาะเฮ้ย
เขาว่าสิลงแล้ว
กูว่าพาเงินมาเฮ็ดบุญนำมาถามแม่เฒ่าจักผู้ละล้านสองล้านว่ะ
บ่
มาแล้วเราบักดำบักดำบักดำน้อยเรา
บ่จุบ บ่จุบบ่จุบมาขาโทรศัพท์มาเฒ่า ยังเป็นหนีก็เจ้าอยู่
นี่นะครับนี่เนาะ
สองล้านปลายพุ่น
หนีไหม
ไปสู้ไปอยู่ สวรรค์สองมื้อไปจังไดสองมื้อสองคืนบ่
น้ำบ่ได้อาบจะสิว่าหลาย
น่า
มาไล่แล้วห้องแอร์ห้องพิเศษ
เขาก็อาบน้ำมาของเองแล้ว
ว้าว
ฮะ
กินจนบ่อยาก
เออกินยังบ่อยาก
สู้ไปกินอิหยังกระดอกกระเดี่ย
มือหาแสน
เมื่อเอาแค่เนาะก่อน
บ่ โพโพ
ขึ้นออกมา
ไปรอมือคืนในดำ
ขึ้นออก
ผู้
เมื่อคืนเนี่ยบไดกินน้ำปากดำพ่อโต
กินหยัง
พ่อต่อ
ตายยังขาดละหาแสน
ไอ้ไอ้ดำไอ้ดำชิ้นชิ้นน้องรุดมือได้นี่
ว้าวพี่ต้นน้ำลาย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด มากินปูมาเดียวโคกหนึ่ง
ผู้
ว้าว
แต่บอกแล้วมันจังบ่อยากมาเนาะ
โอ้ได้กินน้ำมันพ่อต่อ
กินนี่อยู่ดี
เอาอาถามกูจะเตะกระจกอีกน้อย
อ่ะ อะไร
อะไร
ไว้
ผ้าอ้อมมันในรถมันนี่เด้
อ๋อมีโบโบมีนะ
คือว่าผ้าอ้อมมันในรถนะ ไปเอาผ้าอ้อมมาให้น้องเลยลูกเอาว่าไปเลย
เอาลุงเขาบินแล้วอ่ะ
เตะต่อ
ผ้าอ้อมบักคำนะ
นี่เหรอ
อยู่ใส่
จริง
ลูกเต้
เขาเตะกันบ่
รักแร้ทางคุณจ้า
ป้าไปเตะปะ
ไปหาสอนลูกหัวผู้สู้
โอ้ยจะติ๊กก็ได้
จังไปกินทานนะ
เจ็ดได้ได้บ่ มึงบ่ต้องไปอ้วนบ่มีขี้หา เตะต่อ
ร้อยให้ บ่มีบ่
ได้ตรงนี้เหรอ
อีร้อยให้น้ำเมียนทำไมลูกนะมันได้พยากินน้ำเย็นนะ เร็วๆลูก
ดำมา
ให้น้ำเข้าตู้เย็น
ดอกไม้
เบิดบ่ผ้าอ้อมคน
บ่เห็น
คือว่าบักละลายอัน
มีนั่นแหละขวดสิไปหาให้เบิ่ง
มาแล้วมาหายน้ำมาเด้อ
โอเค ขอบใจ อ๋อ
ไปใส่
ไป
โตะไปใส่
มันเหนียบไปได้
อันนี้ไปใช้นี่แหละบ้าน
แม่พ่อมาสิแม่ก่อน
แม่เอื้อยตีงคิงมาใส่กับอะไรถามหา
โว้ย
เออไอ้ดำ
ขึ้นอ้อมก่อนขึ้นอ้อมก่อน ขึ้นขึ้น
อย่าเฮ็ดไอ้
ขึ้นอ้อม
พี่หนางก็ซ้ำมึงละดำเอ้ย โอ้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 มีแห้งแล้วลูก อย่าเฮ็ดอ้ายลูกอย่าเฮ็ดอ้ายมันบ่งาม บ่เฮ็ดอ้ายเน้อบ่เฮ็ดอ้ายเน้อ